ไปดูภาพล่าสุดของนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ โดยเฉพาะด่านแรกก็คือโรงงานฮอนด้ากับคุณกฤษภาพล่าสุดเมื่อเช้านี้ฮะ
การรีพอร์ตเราบินอยู่ทางตอนเหนือของนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานประกอบรถยนต์ฮอนด้านะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้น้ำที่ไหลเข้ามานะครับจากคลองข้าวเม่าไหลทะลักเข้ามาที่นิคมอุตสาหกรรมทางด้านตอนเหนือนะครับ
ผมมงคลกร ศรีวิชัยนะครับ เป็นนักวิจัยประจำศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิต ศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติเนี่ยก็จะศึกษาผลกระทบภัยพิบัติที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะครับ เน้นหนักทางด้านน้ำก็มีทั้งภัยแล้งสึนามิ น้ำท่วม น้ำแล้ง ฝนตกหนัก แผ่นดินไหวก็มีการศึกษาด้วย
โลโลเรือไปแล้ว
ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะตอบว่า สภาวะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะ ภัยพิบัติเกิดขึ้น มีความรุนแรงเพิ่มขึ้น มีความถี่มากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ ศูนย์นี้ก็จะเป็นศูนย์ข้อมูล เป็นการศึกษาวิจัย แล้วก็นำเสนอให้ถึงประชาชนนะครับ ช่วงนั้นนะช่วงที่เกิดวิกฤตเนี่ยเราก็ย้ายที่ตั้งของเรานะครับไปอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ ถ้าจะพูดชื่อก็คือไทย PBS นะฮะทุกคนก็จะเห็นหน้าว่าอาจารย์เสรีออกไทย PBS ทุกวันวันละหลายๆรอบนะครับเราก็ยกคอมพิวเตอร์ยกข้อมูลทุกอย่างของเราไปนั่งวิเคราะห์สถานการณ์รายวันที่นั่นเลยนะครับเป็นเวลา ตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาครับผมก็วิเคราะห์สถานการณ์น้ำรายวันนะฮะก็คือทิศทางการไหลของน้ำนะครับสถานการณ์รายวันว่าน้ำไหลถึงตรงไหนแล้วอัตราการไหลแล้วนานแค่ไหนพื้นที่ที่จะการไหลเนี่ยจะ ท่วมเต็มพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วเนี่ยเรา เข้าไปในบทบาทนักวิชาการนะครับข้อมูลเนี่ยเราจะต้องถามว่าช่วงนั้นเนี่ยหลายข้อมูลเนี่ยมันเป็นสารสนเทศท่วมท้นมากมาจากหลายแหล่งข่าวเหลือเกินเชื่อได้บ้างเชื่อไม่ได้บ้างนะครับก็ต้องมานั่งวิเคราะห์อัปเดตสถานการณ์จากสำนักข่าวหลายๆช่องจาก ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ทีวีหรือว่า สถานีวิทยุอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมา รวบรวมข้อมูลเพื่อจะวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆแล้วข้อมูลเนี่ยต้องถูกต้องชัดเจนรวดเร็วและฉับไว ถามว่าในแต่ละวันถ้าตามลำดับเลยเนี่ยตื่นเช้ามาปั๊บเช็คข่าวก่อนเลยเราจะแบ่งการทำงานออกเป็น2ส่วนนะครับทางอาจารย์เสรีเนี่ยจะออกพื้นที่กับพิธีกรนะครับท่านจะเจาะลึกในส่วนของแต่ละพื้นที่อย่างเช่นว่าบางวันท่านมาดอนเมืองอย่างเงี้ยเราก็จะได้ข้อมูลในส่วนของดอนเมืองหลักสี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือท่านจะทำอยู่ในวงหนึ่งแต่ผมเนี่ยจะต้องเช็คข่าวทั้งหมดก็คือถ้าท่านอยู่ดอนเมืองเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องได้ก็คือข่าวทางลาดกระบัง หนองจอกมีนบุรีพระราม2ช่วงนั้นเราก็กังวลมากว่าพระราม2จะท่วมหรือไม่ท่วมผมก็จะต้องนั่งเช็คข่าวข้อมูลแล้วก็มาตรวจสอบข้อมูลมาสร้างแผนที่นะครับแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลกราฟิกที่จะใช้ในรายการ ต้องบอกก่อนว่าแบบจำลองที่อาจารย์เสรีสร้างเสร็จเนี่ยผมก็เอามาปรับปรุงขึ้นมาให้อยู่ในนำเสนอในรูปแบบ Google Earth อย่างเงี้ยครับผม KMZ เพื่อที่จะสามารถบอกถึงระบุพื้นที่ได้ก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาเลยทุกวันวันละหลายๆสายเลยว่าบ้านเขาอยู่ตรงนี้บ้านเขาจะท่วมเท่าไหร่น้ำจะมาเมื่อไหร่และจะท่วมนานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะต้องแบบก็เอามาประยุกต์ใช้ได้เยอะเลย เราเป็นนักพยากรณ์อย่างหนึ่งเราสร้าง worst case scenario ขึ้นมานะครับผมถ้าอย่างของเราเนี่ยเราพูดถึงปริมาณน้ำ ฝนน้ำท่วมอย่างเงี้ยเราก็จะต้องดูถึงพื้นที่ภูมิประเทศด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้จะมีข้อมูลสำคัญภูมิประเทศแม่น้ำสายต่างๆแล้วก็ แนวรูปแบบแนวทางการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศในอนาคตเราจะเอา3ตัวแปรหลักๆเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตอนที่เราช่วงวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยเราก็เลยได้รับความเชื่อใจจากหลายๆท่านนะครับผม ความร่วมมือต่างๆจากหน่วยงานเนี่ยมีความสำคัญมากด้วยความที่บุคลากรของศูนย์เนี่ยมีแค่2คนนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยเราเป็นหน่วยงานเอกชนความขีดจำกัดในการทำงานด้านอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราจะไม่เพียบพร้อมเหมือนกับหน่วยงานทางด้านราชการต่างๆเนี่ยแต่ด้วยความน้อยนิดที่เรามีอยู่แต่เราก็ต้องมีความร่วมมือจากภายนอกเพื่อจะทำให้งานลุล่วงออกมาได้ อันนี้ในความคิดผมนะ ตอนนี้ประชาชนเนี่ยเขามีบทเรียนละว่าเขาจะเตรียมรับมือยังไงนะครับผม แต่ตอนนี้มาตรการหลายๆมาตรการที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย คือมาตรการ ป้องกันตัวเอง นะครับ คือน้ำเนี่ย ถ้าไม่แผ่ขยายในวงกว้างถ้าเรากั้นเขา น้ำก็จะยกตัวสูงขึ้นนะครับถ้าเราพูดถึงเราคนส่วนมากจะพูดถึงแค่มิติเดียวมิติความสูงเขาไม่พูดถึง3มิติก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงน้ำมาไหลมาเป็นปริมาตรก็คืออย่างน้ำ1แก้วเนี่ย ตอนนี้ถ้ามันอยู่ในถาดมันก็ สูงประมาณ2เซนแต่ถ้าที่อื่นกั้นหมดปั๊บมันก็เหมือนอยู่ในแก้วน้ำก็จะสูงขึ้นใช่ไหมอะฮะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนก็ควรที่จะ ศึกษาเพิ่มขึ้นด้วยว่าถ้าบ้านฉันกั้นบ้านคุณกั้นแล้วน้ำไปอยู่ที่ไหนล่ะถ้าน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะมี condition ที่เปลี่ยนไปในรูปแบบของแผนมาตรการของกยน.พวกทำ floodway พวกทำแนวคันไดป้องกันตลิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตรงนี้เรากำลังศึกษาอยู่ว่าถ้าหากเกิดถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยแล้วน้ำมามากกว่าเดิมหรือว่าผลจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่มีปริมาณฝนมากกว่าเดิมเนี่ยจะมีผลกระทบในรูปแบบยังไงก็คือช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการศึกษาครับผม ผมไปแต่ละที่ ศพเต็มไปหมดเลยครับ เราไม่มีฐานข้อมูลเราไม่มีองค์ความรู้ ถ้าเกิดอีกมันจะเป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่า เราควรที่จะต้องหันมาทำการศึกษาเกี่ยวกับแบบจำลองทางของสึนามินี่แหละเพื่อจะได้เป็นองค์ความรู้ต่อไปในอนาคต พอเรียนไปจนจบปริญญาตรีนะครับก็ด้วยความที่ตั้งใจเรียนนะครับไหนๆเราก็มาเรียนแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนให้เต็มที่ก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งหลังจากนั้นอาจารย์เขาก็ชวนเรียนต่อปริญญาเอกเรียนหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกพร้อมกันนะครับหลักสูตร4ปีนะครับในสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำกับอาจารย์เสรีนะครับมาเรียนได้เทอมเดียวเกิดเหตุการณ์สึนามิ6จังหวัดภาคใต้นะครับชายฝั่งทะเลอันดามัน โอ้คนตายเกือบ 8,000 คน ก็โอ้โหเยอะมากก็เลยเปลี่ยน topic ของเราจาก climate change เนี่ยมาศึกษาทางด้านสึนามิผมไปแต่ละที่ ศพเต็มไปหมดเลยครับ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เราไม่มีฐานข้อมูลเราไม่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับภัยสึนามิเลยถ้าเกิดอีกมันจะเป็นอย่างนี้อีกหรือเปล่าเราก็ต้องพัฒนาสิ่งต่างๆเพื่อที่จะลดผลกระทบทางด้านความสูญเสียอย่างเงี้ยครับผมก็กลับไปนั่งดูข้อมูลนะครับว่า รถชนอุบัติเหตุรายปีเนี่ยแต่ละปีพันกว่าคนโอ้โหเราเครียดมากกับการลดอุบัติเหตุแต่สึนามิตุ้มเดียวตายไป 8,000 โอ้โหรวมไปเท่าไหร่แล้วล่ะครับตรงนี้ก็เลยจุดประกายว่าเราควรที่จะต้องหันมาทำการศึกษาเกี่ยวกับแบบจำลองทางของสึนามินี่แหละเพื่อจะได้เป็นองค์ความรู้ต่อไปในอนาคต ถามว่าสึนามิจริงๆเนี่ยมันคือเป็นการเคลื่อนที่ของมวลน้ำนะครับการเคลื่อนตัวของมวลน้ำที่มีวัตถุเนี่ยเข้าไปแทนที่มวลน้ำในฉับพลันอย่างเช่นว่าเราโยนส้มลงไปในถังน้ำปุ๊บน้ำก็จะแพร่กระจายมีอุกกาบาตตกลงมาบนพื้นโลกใช่ไหมฮะก็เป็นแต่ว่าอุกกาบาตเนี่ยไม่บ่อยเท่ากับสึนามิที่เกิดขึ้นส่วนมากเนี่ยจะเกิดจากแผ่นดินไหว ใต้ทะเลครับผมที่จะส่งมาจะไปแทนที่น้ำแล้วก็ทำให้เกิดคลื่นซัดเข้ามา บริเวณชายฝั่งได้ถ้าแผ่นดินไหวรุนแรงเนี่ยแผ่นเปลือกโลกก็จะสามารถเคลื่อนตัวได้มากขึ้นนะครับ การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันก็อยู่ที่มุมการเคลื่อนที่ด้วยถ้าอย่างเช่นว่ามันเคลื่อนที่ในแนวดิ่งปั๊บอย่างเงี้ยโอ้ยกตัวขึ้นสูงปั๊บคลื่นสึนามิก็จะแรงแต่ว่าถ้ามันเคลื่อนที่อย่างนี้ปั๊บแยกออกไปสึนามิก็จะไม่รุนแรงเท่ากับ การเคลื่อนตัวในแนวดิ่ง ก็ได้ไปอบรมที่ญี่ปุ่น 6 เดือนนะฮะเกี่ยวกับสึนามิแบบจำลองสึนามิอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นก็กลับมาพัฒนาแบบจำลองของเราในชายฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยและพัฒนาเป็นระบบฐานข้อมูลเพื่อการเตือนภัยนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคนเราเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยข้อมูลที่จำเป็นที่สุด ก็คือข้อมูลการเตือนภัยองค์ความรู้ต่างๆก็คือได้พัฒนาเป็น web-based เพื่อจะสามารถเตือนภัยได้ในเวลาอันน้อยก็คือน้อยกว่า1นาทีก็คือพอเขารู้ข้อมูลปั๊บเขาสามารถประเมินตัวเองได้เลยว่าเขาควรจะอพยพหรือไม่หรือว่าจะอยู่ต่อหรือจะอพยพ สิ่งที่ต้องรู้ก็คือไทม์ไลน์ ก็คือเวลาจะมาเมื่อไหร่แล้วความสูงเป็นยังไงถ้าความสูงไม่มากเขาก็ตัดสินใจอยู่คือถ้าความสูงเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาควรจะอยู่หรือเขาควรจะไปในพื้นที่ที่เขาอยู่ถ้าเขาอยู่บนเขาแล้วโอเคก็ปลอดภัยใช่ไหมฮะอยู่บ้าน2ชั้นแล้วอยู่บ้านอยู่ชั้น3แล้วโอเคปลอดภัยแต่ถ้าเขาอยู่ประมาณชั้น2เนี่ยเขาจะต้อง ตัดสินใจละถ้าขึ้นมา3เมตรขึ้นมา6เมตรอย่างเงี้ยมันความแตกต่างมันต่างกันถึง3เมตรก็คือเขาจะเสี่ยงขนาดไหนแล้วเวลาจะเป็นการบ่งบอกว่าเขามีเวลาแค่ไหนที่เขาจะสามารถอพยพไปถึงจุดที่ปลอดภัย หากเกิดบริเวณประเทศอินโดนีเซียนะครับบริเวณนี้นะครับที่เกิด subduction zone เนี่ยประมาณ 4 องศาเหนือ 94 องศาตะวันออกเนี่ยหากเราคลิกไปปั๊บนะครับระบุที่ขนาดความรุนแรง 8.5 ริกเตอร์ความลึก 20 กิโลเมตรนะครับหากกดดำเนินการเนี่ยเราก็จะสามารถระบุได้ว่าอย่างเช่นพังงาเนี่ย จะมีเวลาที่คลื่นจะเข้ามาปะทะเร็วที่สุดคือ 117 นาทีความสูงคลื่นสูงสุดคือ 2.78 เมตรนะครับภูเก็ต 102 นาทีความสูงคลื่นสูงสุด 2.37 เมตรถ้าหากอยู่ต้องการดูในพื้นที่เชิงลึกยิ่งกว่านี้นะครับก็จะสามารถดูได้ก็คือคลิกเข้าไปในจังหวัดพังงาเลยนะครับก็คือแหลมปะการังเนี่ยจะมี คลื่นจะเข้ามาเมื่อ 131 นาทีความสูงคลื่นสูงสุดจะอยู่ประมาณ 2.75 เมตร หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้ถวายให้กับ พระองค์โสมนะครับ กับให้ใช้ในงานของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับตอนนี้ก็ได้ติดตั้งให้กับ องค์การบริหารส่วนตำบลที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็โรงแรมต่างๆที่เขามีนักท่องเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ติดตั้งไว้สอนวิธีการใช้ให้เขา เราก็เคยศึกษานะครับในส่วนของอ่าวไทยเนี่ยเราก็ดูแผ่นดินไหวในอดีตก่อนนะครับก็คือมันมีที่ใกล้สุดที่มีโอกาสที่จะปะทะเราเนี่ยก็อยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ดูซิว่าถ้าเกิดตรงนั้นเนี่ยขนาดความรุนแรง 9.0 ริกเตอร์ผลกระทบที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยจะเป็นยังไงก็อยู่ที่หัวหินอะไรประมาณ 20 เซน 30 เซนอะไรอย่างเงี้ยครับใช้เวลาประมาณมากกว่า 14 ชั่วโมงที่จะคลื่นจะเข้ามาอย่างเงี้ยครับตรงนี้เนี่ยที่เราเคยศึกษาเมื่อตั้งแต่ปี 50 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอปีที่แล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นขนาด 9.3 ริกเตอร์ คือก็หลายคนก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะคลื่นจะมาเข้าถึงเนี่ยอ่าวไทยอีกกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถตอบให้กับประชาชนได้ว่าเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะกว่าคลื่นจะมาถึงฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีการเลี้ยวเบนใน step หนึ่งแล้วนะจากเลี้ยวเบนเสร็จแล้วมาถึงอ่าวไทยมันก็ต้องมีการเลี้ยวอีกรอบนึงตรงส่วนตรงเนี้ยผลกระทบก็จะไม่เยอะก็โชว์การศึกษาของเราได้อย่างเงี้ยครับผมเพราะเรามีองค์ความรู้อยู่แล้ว หลังจากที่เราให้องค์รู้ไปแล้วนะครับเราก็มาพัฒนาต่อว่าเอ๊ะ เราควรที่จะปลูกฝังตั้งแต่ก็เหมือนกับประสบการณ์จากญี่ปุ่นเนี่ยว่าเขาปลูกฝังตั้งแต่อนุบาลเลยนะเราก็เอ๊ะอยากจะให้ตั้งแต่เด็กๆเลยให้รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงเราไม่ได้ยัดเยียดองค์ความรู้ให้เขาแต่เราจะให้บอกว่าลองเล่นมาเป็นเกมดูซิอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผมก็พัฒนาว่าถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เขาควรจะอพยพไปในพื้นที่ไหนเวลาเท่าไหร่มีเวลามากน้อยแค่ไหนแล้วดูซิว่าถ้าโดนคลื่นซัดแล้วจะเป็นยังไง ผมว่า อย่าลืมสิ่งหนึ่งนะครับพวกภัยต่างๆเนี่ยภัยธรรมชาติเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับส่วนมากจะมาในช่วงที่เราลืม นะครับอย่างน้ำท่วมกรุงเทพไม่ใช่เรื่องครั้งแรกนะครับมาหลายปีแล้วแต่ว่า เราลืมไปแล้วนะครับเราเคยได้รับ forward mail มาว่าน้ำท่วมที่พระบรมรูปทรงม้าเป็นยังไงแต่เราก็มองเสร็จแล้วก็ ไม่มีความรู้สึกร่วมนะครับพอลืมเขาก็จะมา
เนื้อนวลเสน่ห์เย้ายวนช่างชวนเชยน้ำใจสมัครรักเจ้าเอ๋ย ขอให้เรียก
ต้องรู้ก่อนว่าภูมิประเทศที่เราอยู่เนี่ยตอนนี้มีความเสี่ยงเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับถ้าอย่างบ้านผมเนี่ยบ้านผมอยู่เชียงราย สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือผมไม่เจอแน่นอนพายุซัดฝั่ง ใช่ไหมฮะสึนามิบ้านผมไม่เจอแน่นอนแต่สิ่งที่ผมจะเจอก็คือน้ำป่าไหลหลากเราจะทำยังไงถ้าหากเกิดแผ่นดินไหวขนาดรุนแรงเราจะต้องทำยังไงก็คือเราต้องรู้ในภูมิประเทศของแต่ละคนก่อนตรงนี้ครับแล้วหลังจากนั้นก็มาดูชนิดของภัยที่เราจะเจอและหลังจากนั้นก็คือเตรียมพร้อมรับมือได้ วิศวะเนี่ยก็ชอบเพราะว่าชอบการคำนวณ ครับผมก็พอมาเรียนก็มีความสุขครับก็ต้องเรียนฟิสิกส์เคมีภาษาไทยก่อนหลังจากนั้นก็เข้าวิชาภาคก็มีความรู้สึกชอบมากขึ้นได้เรียนวิชาสำรวจเรียนวิชาโครงสร้างอะไรต่างๆอย่างเงี้ยออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเรียนครบทุกองค์รวมตั้งแต่ปัตตภีก็คือทางด้านดินทางด้านน้ำทางด้านโครงสร้างทางด้านถนนแล้วก็ทางด้านการจัดการต้องเรียนทุกกระบวนการเลยครับในโยธา สนุกครับเราจะต้องไปดูก่อนว่าไปดูอีกว่าพื้นที่แต่ละภัยเนี่ยควรจะต้องมีการเพิ่ม ความแข็งแรงของโครงสร้างในด้านไหนเพราะว่าภัยแต่ละชนิดมันก็มีลักษณะของการเกิดภัยที่แตกต่างกันใช่ไหมครับเรียนปฐพีธรณีวิทยาก็สามารถ รู้ถึงสภาพภูมิประเทศต่างๆของแต่ละพื้นที่ได้ลักษณะของดินเป็นดินอ่อนดินทรายหรือว่าเป็นรอยเลื่อนแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แหล่งน้ำก็คือดูลักษณะของแหล่งน้ำอะไรได้อย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็คือหลายๆอย่างสามารถนำมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับภัยธรรมชาติได้ตรงมากครับผม ถ้ารู้ว่าตัวเองชอบฟิสิกส์คณิตศาสตร์เนี่ยชอบเคมีอย่างเงี้ยครับมาเรียนทางนี้แล้วจะมีความสุขที่จะเรียนคือถ้าเราเรียนแล้วเราเข้าใจนะครับ เราก็จะเรียนแล้วมีความสุขผมก็พูดยากนะผมมาชอบฟิสิกส์ตอนที่ผมมาเรียนวิศวะที่นี่แหละครับอาจารย์สอนฟิสิกส์เก่งมาก ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะครับอาจารย์ปรียาทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ฟิสิกส์มันไม่ได้ยาก เรามานั่งฟังอาจารย์ปรียาแล้ว ฟิสิกส์เนี่ยมันเป็น คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ เรานั่งอยู่บนรถเรายกของเราแบกของทุกอย่างมันคือฟิสิกส์หมดแล้วเรามีคณิตศาสตร์เข้าไปช่วยในการแก้สมการอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถเรียนแล้วมีความสุขแล้วก็เรียนแล้วมองเห็นภาพ คนเราต้องมีจุดมุ่งหมายครับ จุดมุ่งหมาย เราต้องบอกกับตัวเองว่า เราจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเราก็ต้องทำให้ได้ครับพอเรามีจุดมุ่งหมายว่าเราต้องทำให้ได้เราก็จะต้องรู้ว่าเราจะทำยังไง1 2 3 4เราต้องทำเราต้องอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลาทำแบบฝึกหัด ข้อสอบเก่าเราก็ต้องไปศึกษามาก็ต้องมาหัดฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาผมว่าเกาะกลุ่มเพื่อนให้ได้ครับอยู่เพื่อนที่สนใจเรียนนะครับเราก็จะสนใจเรียนด้วย กูอยู่กับเพื่อนขยันเราก็จะขยันด้วยถ้าเราอยู่กับเพื่อนเที่ยวเราก็จะเที่ยวอยู่ตลอดเวลาสมัยเรียนเนี่ยติวหนังสือกับเพื่อนอยู่ตลอดเลยนะครับไม่อ่านหนังสือเองเพราะว่าอ่านหนังสือเองเหงาแต่อ่านหนังสือกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะช่วยกระตุ้นว่าเอ้ยตรงนี้เพื่อนไม่ได้เราช่วยติวตรงไหนเราตรงนี้เราไม่ได้เพื่อนมาช่วยเราติวอย่างเงี้ยครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่ตลอดเวลาครับ เปลี่ยนเยอะนะครับผมว่าข้อมูลข่าวสารตอนนี้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยสามารถถึงกับเด็กได้โดยตรงนะครับเด็กสามารถหาองค์ความรู้ต่างๆได้มากมายจากคุณลุง Google จากคุณป้า YouTube อย่างเงี้ยนะครับเขาสามารถหาข้อมูลได้รูปแบบของอาจารย์ก็จะดูแลเด็กเปลี่ยนไปก็คือให้คำปรึกษามากขึ้นเด็กตอนนี้กล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าถามมากกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบกระบวนการเรียนการสอนอะไรต่างๆก็จะเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งที่จะอยากจะบอกกับน้องๆนะครับสิ่งที่น้องจะเรียนมันคือสิ่งที่จะอยู่กับน้องตลอดไปน้องเรียนในมหาวิทยาลัย 4-6 ปีแล้วแต่คณะแล้วแต่สาขานะครับเป็นสิ่งที่น้องจะต้องทำงานอยู่กับสิ่งนั้นตลอดไป ตั้งแต่น้องตอนนี้น้อง 18 น้องจบตอน 22 น้องจะต้องทำกับสิ่งนี้จนถึงอายุ 60 สิ่งที่น้องเลือกเนี่ยมันเป็นอนาคตของน้อง อยู่กับสิ่งที่ชอบ อยู่กับสิ่งที่ใช่ อยู่ยังไงให้มีความสุขแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ก็คือเราก็คือเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็คงต้องถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับรุ่นต่อไปอย่างเงี้ยครับเพราะองค์ความรู้มันคงจะจบที่เราไม่ได้ก็คงต่อไปต้องเป็นรุ่นต่อไปแล้วแหละที่จะมาศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาประเทศต่อไป เรามีฝันครับฝันให้ไกลแล้วเราก็ต้องไปให้ถึงครับขั้นตอนที่จะไปให้ถึงนี่แหละครับลำบากที่สุดแต่เราก็ต้องมาวางแผนสร้างโฟลว์ชาร์ตให้กับชีวิตให้ได้ครับ